ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ ฮังซอส่งสองเมสซี่เวียดนามต้านแกร่งญี่ปุ่นไม่ไหวพ่ายไปแบบสุดทึ่งกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ที่ผมทางทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้เปิดสนามบีดินสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมเบอร์หนึ่งเอเชียอย่างทางทีมชาติญี่ปุ่นโดยเกมนี้ปาร์คฮังซอส่งสองเมสซี่เวียดนามมายืนคู่ซึ่งทั้งเหงียนกวงไห่และก็เหงียนคองเฟืองโดยมีเหงียนเทียนหลินยืนรอสองประตูในแดนหน้าส่วนทีมชาติญี่ปุ่นจัดทัพชุดใหญ่หวังสามคะแนนสำคัญนำทัพมาโดยทาคุมิมินามิโนะแนวรุกจากทางสโมสรลิเวอร์พูลทีมนำในศึกฟุตบอลอังกฤษยูยะโอซาโกะและก็จุนยะอิโตะยืนคู่แดนหน้าส่วนเคียวโกะฟูรุฮาชิแนวรุกจากทางกลาสโกเชลติกและก็คาโอรุมิโตมะแนวรุกพรสวรรค์มีชื่อออกสตาร์ทในม้านั่งสำรองในครั้งนี้ โดยทีมชาติญี่ปุ่นได้ได้ประตูเร็วนะฮะในช่วงนาทีสิบเจ็ดนะครับผมจากทางจุนยะอิโตะบุกขึ้นนำเวียดนามไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์โดยสถิติของเกมนี้ถือว่าเวียดนามนั้นสู้ได้อย่างดีมีโอกาสครองบอลถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงถึง ห้า ครั้งส่วนญี่ปุ่นครองบอล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิง สิบสอง ครั้งทำได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นจบเกมทีมชาติญี่ปุ่นบุกไปเอาชนะเวียดนาม หนึ่งต่อศูนย์ แบบน่าเสียดายในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติเวียดนามนั้นมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาอุดิอาระเบียวันที่ สิบหก พฤศจิกายนส่วนทีมชาติญี่ปุ่นมีคิวออกไปเยือนโอมานวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเช่นเดียวกันครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ผมตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนของเราเวียดนามนะฮะก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วพ่ายญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ถือว่างานนี้โค้ชปาร์ควางแผนมาอย่างดีโอ้โหสุดยอดจริงนะฮะถือว่างานนี้เวียดนามทำเต็มที่แล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแมตช์สำคัญทีมชาติเวียดนามเปิดสนามมีดินสเตเดียมพบกับทางทีมชาติญี่ปุ่นโดยเกมนี้ทั้งคู่ต่างต้องการจะเก็บชัยชนะสถานเดียวเท่านั้นโดยทีมชาติญี่ปุ่นจัดเต็มผู้เล่นชุดใหญ่นำทัพมาโดยทาคุมิมินามิโนะแนวรุกจากสโมสรลิเวอร์พูลทีมนำในศึกฟุตบอลอังกฤษไดเซนมาเอดะเพื่อนของทางธีราทรบุญมาทันที่เพิ่งจะซัดแฮตทริกกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในครั้งนี้ โดยหนึ่งสิ่งที่สร้างความฮือฮาโด่งดังไปทั่วโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากนะฮะเมื่อฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลเวียดนามได้ทดลองระบบต่างๆมากมายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์คัดบอลโลกเอเชียในครั้งนี้โดยการทดสอบระบบรวมถึงป้ายสกอร์บอร์ดขนาดใหญ่ที่มีดินสเตเดียมพวกเขาได้ขึ้นป้ายขนาดใหญ่ใส่สกอร์ทีมชาติเวียดนามเอาชนะญี่ปุ่นไป สามต่อศูนย์ ในครั้งนี้ ซึ่งตามปกติแล้วธรรมเนียมเจ้าถิ่นจะใส่สกอร์บอร์ดไว้ที่ ศูนย์ต่อศูนย์ ซะส่วนใหญ่นะฮะซึ่งหากผลการแข่งขันสุดท้ายแล้วออกมาเป็นเช่นนั้นจริงจะไม่เพียงสร้างความฮือฮาไปที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นแต่จะสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยทีเดียวทีนี้เกมที่ทีมชาติเวียดนามนะฮะพบกับทางทีมชาติญี่ปุ่นจะมีแฟนบอลเข้าสู่สนามมีดินสเตเดียมได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุในสนามหรือประมาณราว หนึ่งหมื่นสองพัน คนกันเลยทีเดียวเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเป็นการใส่สกอร์บอร์ดไว้ล่วงหน้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเวียดนามก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นได้พ่ายแพ้ไปในเกมเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะฮะ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ห้า เหตุผลที่เฉลิมพงษ์เกิดแก้วควรมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ โดยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวนะฮะสำหรับรายชื่อของทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งรายชื่อของเฉลิมพงษ์เกิดแก้วกองหลังกัปตันทีมตัวเก่งของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เหตุใดการไร้ชื่อกัปตันเหลิมในนามทีมชาติไทยในครั้งนี้ถึงกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลสื่อมวลชนและโค้ชบางรายในศึกไทยลีกที่มองว่าเฉลิมพงษ์นั้นควรมีชื่อติดทีมช้างศึกไม่ต่างกับรายชื่อเซ็นเตอร์ฮาล์ฟรายอื่นเราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันในบทความนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันผลงานเกมรับที่ชัดเจนนะ โดยผลงานของกัปตันเหลิมในซีซั่นนี้ยังคงยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วโดยที่ผ่านมา สิบสอง เกมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เพิ่งเสียไปเพียงแค่ สิบสี่ ประตูเท่านั้นและเก็บคลีนชีทไปแล้วถึง สาม นัด โดยการเสียเพียงแค่ สิบสี่ ประตูของสวัสดิ์แคทนั้นเป็นการเสียประตูเล็กน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า ของศึกไทยลีกในเวลานี้มากกว่าเพียงแค่ทางบุรีรัมย์ บีจีปทุม ทรูแบงคอก และก็หนองบัวพิช เอฟ ซี เท่านั้นซึ่งการเสียประตูน้อยกว่าทีมดังอย่างทางลีโอเชียงรายเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดชลบุรี เอฟ ซี และการท่าเรือ เอฟ ซี เพิ่มเติมอีกด้วยครับ ต่อมาข้อที่สองอายุก็แค่ตัวเลขเท่านั้น โดยข้ออ้างหนึ่งที่อาจจะหยิบยกขึ้นมาพูดถึงการถูกปฏิเสธที่จะได้รับโอกาสติดทีมชาติไทยของเฉลิมพงษ์เกิดแก้วก็คือเขาแก่จนเกินไปโดยอายุ สามสิบห้า ปีของเฉลิมพงษ์คนนี้ได้ทำให้ดูเหมือนว่าเขาจะถูกหมางเมินจากทางทีมชาติไทยไปนะฮะแต่นี่มันคือฟุตบอลระดับทีมชาตินะและเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียนที่เล่นได้เคียเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นฉะนั้นจะมาคิดกันในเรื่องของอายุทำไมทำไมไม่เลือกนักเตะจากคนที่มีฟอร์มการเล่นดีสุดในครั้งนี้ และหากลงลึกไปถึงรายละเอียดการลงสนามแล้วอายุ สามสิบห้า ปีเฉลิมพงษ์นี้ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะตลอดสองซีซั่นหลังสุดนี้กัปตันเหลิมลงสนามเป็นตัวจริงทุกเกมไม่เจ็บและไม่ถูกแบนโดยซีซั่นที่แล้วเขาลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบ เกมครบทุกนาทีชนิดที่ไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยซ้ำไปและก็โดนใบเหลืองไปเพียงแค่สามใบเท่านั้น ส่วนซีซั่นนี้ก็ลงสนามเป็นตัวจริงทุกนัดจำนวน สิบสอง เกม ทำให้เขานั้นลงสนามติดต่อกันมาแล้ว สอง ฤดูกาล แบบที่ยังไม่ขาดเลย และหากย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ย้ายมาอยู่กับทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี กัปตันเหลิมคนนี้ลงสนามให้กับทางนครราชสีมาไปแล้วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกม ในศึกฟุตบอลไทยลีก เรียกได้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ ต่อมาข้อที่สาม ความเป็นผู้นำ โดยสิ่งหนึ่งที่ทางกัปตันเหลิมมีอยู่ในตัวนอกเหนือจากทักษะการเล่นกองหลังที่ครบทั้งบู๊และก็บุญบวกความนิ่งแล้วก็คือความเป็นผู้นำของเขานั่นเอง ในแผงแนวรับของโคราชเนี่ยเขาคือผู้นำตัวจริงที่ทำให้กำแพงสวัสดิ์แคทแข็งแกร่งขึ้น และมักจะสั่งการให้กับเพื่อนๆอยู่ในลายเกมรับตามแผนของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น ซึ่งเพื่อนร่วมทีมเองก็ค่อนข้างจะเชื่อใจกัปตันเหลิมคนนี้ที่มักจะดุในสนามเพื่อให้ผลงานของทีมออกมาดีสุดในครั้งนี้ต่อมาข้อที่สี่ ทำงานกับกองหลังไทยล้วนๆเลยนะ โดยเสน่ห์ของเกมกับทางนครราชสีมาบัสต้า เอฟ ซี ก็คือพวกเขาไม่มีนักเตะต่างชาติเลยในแผงแบ็กโฟร์ โดยซีซั่นนี้มีแค่เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว และก็ณัฐวุฒิสาริยา ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นหน้าที่ของปรองสาวันดี แบ็กขวาจะเป็นทิติทุมพร ซึ่งในทีมชาติไทยนักเตะเกมรับทุกราย ก็ต้องทำงานภายใต้นักเตะไทยทั้งหมด ถือว่างานนี้กัปตันเหลิมนะฮะได้เปรียบนักเตะไทยรายอื่น เพราะเขาคือคนที่ organize เกมรับมาให้กับทางสวัสดิ์แคท และคอยบอกเพื่อนร่วมทีมชาวไทยทั้งหมดว่าต้องทำอย่างไร ในขณะที่ทีมอื่นนักเตะไทยตำแหน่งแนวรับนั้น มักจะมีตัวหลังต่างชาติคอยบอกและ organize เกมรับให้กับเพื่อน ซึ่งพอไปเล่นทีมชาติไทยแล้ว จะไม่มีนักเตะต่างชาติคอยช่วยในจุดๆนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผม ประสบการณ์กับทางทีมชาติไทย โอเคแล้วว่าในเกมระดับเอเชีย กัปตันเหลิมคนนี้อาจจะยังไม่มีคำถามอยู่ด้วยเรื่องของอายุและก็ความเร็ว แต่ในเกมระดับอาเซียนแล้ว ส่วนตัวคิดว่าเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว น่าจะเอาอยู่ เพราะนอกจากเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนั้น เขายังมีประสบการณ์กับทีมชาติไทยมาแล้ว ในยุคของมิรวัน ปรายวัช ซึ่งเคยเล่นทั้งทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียนอย่างทาง เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันสิบแปด และก็ทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียอย่างทางเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า เพิ่มเติมอีกด้วย แถมในศึกอาเซียนคัพ สองพันสิบแปด นั้น เขาคือกัปตันทีมชาติไทย ที่นำลูกทีมช้างศึกลงสนามด้วย และเคยร่วมงานกันมากับทางมาโน่โพกิ้งมาแล้ว ในฐานะนักเตะของทีมไทยลีกออลสตาร์เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ที่ต้องพบกับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของเซนเซอากิระนิชิโนะ ประสบการณ์ขนาดนี้อย่างน้อยๆ การมีชื่อติดไว้ก็ได้ทำให้อุ่นใจไม่ใช่น้อย ในเรื่องของแผงเกมรับ แต่ก็น่าเสียดายเหลือเกินนะฮะ ที่แม้แต่รายชื่อ เจ็ดสิบ คนแรกของทีมชาติไทย ที่ส่งลงทะเบียนกับทางสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียน หรือว่า เอ เอฟ เอฟ นั้นยังไม่มีชื่อของเขาเลยซ้ำไป สำหรับกัปตันเหลิม เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ยอดกองหลังขวัญใจชาวสวัสดิ์แคทรายนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ส พันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ